เรามี ผู้ที่จะมาพูดกับเราอีกหนึ่งท่านคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนนี้เป็นคนหนุ่มไฟแรงอ่ะมีแฟนคลับมาแล้วนะเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะคะอดีตเคยเป็นทหารวันอดีตเคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันนี้ลาออกจากทั้งสองอย่างมาปักหลักคืนความสวยงามให้กับประชาธิปไตยขอเชิญแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีร้อยเอกดรจารุพลเรืองสุวรรณค่ะ
แม่ เดี๋ยวคนเขานึกว่าจ่ายตังค์มานะ พี่น้องครับ หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน โอ้ย หิวข้าวแล้วแน่เลยเอาใหม่ หากว่าเรามาเอ้ยอย่างหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน ยังพอได้อยู่ พี่น้องครับขอเสียงพี่น้องด้านหลังหน่อยได้ไหมครับ ขอเสียงพี่น้องด้านข้างหน่อยได้ไหมครับ ขอเสียงพี่น้องย่านกลางหน่อย สุดท้ายขอเสียงกระหึ่มดังๆของชาวชุมพร สุดยอด สุดยอดมากๆพ่อแม่พี่น้องครับผมขึ้นมาปิดท้ายวันนี้ จะมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าทำไม ต้องเลือกนายกก้าน และทำไม ต้องเลือกพรรคเพื่อชาติ พ่อแม่พี่น้องครับ ทุกๆครั้งที่มีการรัฐประหารเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือการเอื้อประโยชน์กันระหว่างกลุ่มเพื่อนฝูงของเขาเหล่านั้น พรากโอกาสไปจากพวกเรา เอาเงินเอาทองไปหยิบยื่นให้สัมปทานโน้นบ้างสัมปทานนี้บ้างเงินภาษีของพวกเราทั้งนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง แต่พอถึงหน้าเลือกตั้งมา ก็จะมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่า ขอคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้อง แต่ทำไมก่อนหน้านี้มึงไม่เห็นหัวกูวะ จริงไม่จริงพี่น้อง เขามาบอกว่าเขาอยากได้อำนาจอธิปไตยของพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเข้าใจไหมครับว่าอำนาจอธิปไตยคืออะไร อ่ะผมจะสาธิตให้ดู คุณพ่อคุณแม่ที่ยังอยู่ตรงนี้ครับและรอบๆนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหน่อย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหน่อยครับ มาหยิบโทรศัพท์แล้วเปิดเปิดไฟฉายให้ผมหน่อย อ่าเปิดไฟฉายให้ผมหน่อยครับข้างหลังข้างหลังมามาโอ้สวยงาม เปิดไฟฉายหน่อยครับเปิดไฟฉายขึ้นมาแบบนี้เลยครับทุกคนครับพี่น้องด้านข้างครับพี่น้องด้านข้างด้านหลังด้านหลังด้านหลังเราเห็นท่านอยู่ท่านชูได้เลยชูขึ้นมาสูงๆครับพี่น้องทุกท่านครับ ใครที่อยู่ตรงนี้ครับชูขึ้นมาเลยชูขึ้นมาสูงๆชูขึ้นมาสูงๆครับอ้าวคุณพี่ด้านหน้าลุกขึ้นหน่อย มองไปข้างหลัง สวยไหม สวยมากครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องฟังช้าๆชัดๆนะครับ อำนาจอธิปไตย คืออำนาจสูงสุด คือสิ่งที่บอกว่าเราเป็นเจ้าของประเทศนี้ และถ้ามันอยู่กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนแบบนี้มันจะสวยงามที่สุด อ่ะพี่มาเอาลงได้ครับ แต่เมื่อเขาพรากมันไปจากเรา เขายึดอำนาจไปจากเรามันจะมืดมิดเหมือนตอนนี้เลย พ่อแม่พี่น้องครับที่ผ่านมาเขาเอาสิ่งต่างๆสิ่งดีๆต่างๆไปให้พวกพ้องเขาเสียหมด เพราะเขาไม่เห็นหัวพวกเรา เพราะเขาไม่เห็นในอำนาจของพวกเรา ต่อไปนี้เราต้องรักษามันไว้กับพวกเราให้ได้ และมันจะสวยงามที่สุด เขาบอกว่าเราเป็นรากหญ้า เขาบอกว่าเราเป็นดิน เราก็จะบอกว่าดินแบบกูก็ส่องแสงได้เหมือนกันเว้ย แล้วช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องก็จะเนื้อหอม จะมีคนนั้นคนนี้เอาเงินมาให้สามร้อยบ้างห้าร้อยบ้าง รับไม่รับ อะไรนะ มั่วหลาวนี่นะ รับไม่รับ รับ ดีแล้ว รับไว้เอาไว้กินหนม แต่เวลาเลือก ไอ้รู้ใจอะ แต่เวลาเลือกบัตรสีม่วงเลือกเบอร์อะไร บัตรสีม่วงเลือกเบอร์อะไร บัตรสีเขียวเบอร์อะไร บัตรสีเขียวเบอร์อะไร สุดยอดครับพี่น้องครับ ผมไม่อยากจะเปลืองเวลาพ่อแม่พี่น้องมาก นะครับก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ ผมจะสรุปสุดท้ายให้ฟัง การเลือกพรรคเพื่อชาติเบอร์ยี่สิบสี่ สิ่งที่ท่านจะได้ คือกลุ่มคนเหล่านี้ ที่ไม่มีผลประโยชน์ใดๆและพร้อมจะเป็นผู้ปกป้องรักษาผลประโยชน์ของทุกท่านไว้ เหมือนรักษาแสงดาวเมื่อสักครู่ เราจะทาแผ่นดินให้เป็นสีทองร่วมกัน ให้คนข้างบนที่เขาเอารัดเอาเปรียบเรามองลงมาแล้วตกใจ ว่าเราไม่เอาแล้ว การเอารัดเอาเปรียบแบบนี้และพวกกูจะทาแผ่นดินให้เป็นสีทองด้วยตัวกูเอง นี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อชาติจะทำนอกจากนี้ ถ้าเลือกพรรคเพื่อชาติสิ่งที่ท่านจะได้คือนายกก้าน ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากกับบุคคลท่านนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มาในที่นี้มีหัวใจอันเดียวกัน คือหัวใจที่รักในนายกก้าน ขอเชิญนายกก้านด้านหน้าครับ นายกก้านอาจจะเป็นคนพูดไม่เก่ง แต่จิตใจผมบอกได้เลย ถ้าท่านเลือกคนคนนี้เข้าไปท่านไม่ผิดหวังแน่นอนสสเนี่ยพ่อแม่เอ้ย มีวิชาอาคม รู้ไหมวิชาอะไร วิชาหายตัว พอเลือกตั้งเสร็จหายตัวได้เว้ย เรื่องจริง ไม่เห็นเลย แต่คนคนนี้ รับรองได้ ต่อหน้าศาลหลักเมือง ว่าจะไม่หายตัวไปไหนแน่นอน และผมในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ก็ขอประกาศกับพ่อแม่พี่น้องชัดๆตรงนี้ ถ้านายกก้านได้เป็นสส แล้วหลงลืมพี่น้องประชาชน โทรไปไม่รับหายหัว เลิกคบกันนะ โอเคไหมพี่บ่าว นี่คำมั่นสัญญาของชายชาติทหารลูกผู้ชายคนนี้ นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากสุดท้ายอยากจะฝากนายกก้านนะครับพี่บ่าวคนนี้ ไว้ในหัวใจ ของทุกท่าน เราต้องเข้าสภาไปร่วมกันแก้ไขปัญหาของพ่อแม่พี่น้องให้ได้ และที่สำคัญที่สุด เราจะต้องเอาคนที่เอารัดเอาเปรียบพวกเราประชาชนคนธรรมดา ออกไปจากวงการการเมืองให้ได้ นะฮะอยากจะด่าแต่ก็ด่าแรงไม่ได้เดี๋ยวมันผิดกฎหมาย ก็ต้องบอกว่าไอ้พวกคน นิสัยไม่ดี น่ารักเนาะ นะมันเปรตนะพี่น้องเอาตรงๆอย่างนี้แล้วกันคนเปรตนะครับเอ้าสุดท้ายครับก่อนจากกันในวันนี้ ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องดังๆเพื่อประกาศให้ก้องชุมพร ว่าพรรคเพื่อชาติจะปักหมุดเขตหนึ่งให้นายกก้านเป็นผู้แทนราษฎรขอเสียงพ่อแม่พี่น้องพรรคเพื่อชาติบัตรสีม่วงเบอร์อะไร บัตรสีม่วงเบอร์อะไร บัตรสีม่วงเบอร์อะไร แล้วบัตรสีเขียวกาพรรคเพื่อชาติเบอร์ เบอร์ ขอบพระคุณครับฝากนายกการให้นายกการเป็นสสนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ